สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันพุธนะคะ เจอกันอีกแล้วกับ โค้ช Sumalee นะคะ วันนี้ก็ อยากจะมาบอกเล่า 90 ถึงเรื่องชีวิตของคนไทยในเยอรมันในช่วงนี้นะคะ ก็เมื่อวานก็เคย ถ่ายคลิปไปให้ดูแล้วเนาะตอนนึงเกี่ยวกับ การทำร้านกิจการนะคะ ก็ชีวิตของเราที่เนี่ยต้องทำงานเองทุกอย่างนะคะ วันนี้โค้ชก็เลยอยากจะมาพูดต่อถึงเรื่องเมื่อวานนี้นะคะ ก็อยากให้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยเนาะบอกเล่าอย่างเดียวก็ไม่ก็บางทีมันก็น่าเบื่อนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันก็เลยถือโอกาสเนาะ ก็วันเนี้ยที่ประเทศเยอรมันฝนตก เมื่อเช้านี้ก็ ทำอาหารทานข้าวที่บ้านแล้วก็ขับรถมาทำงานนะคะตัวโค้ชเองวันนี้ก็จะมาทำความสะอาดที่ร้านเก็บของให้เรียบร้อย เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่างเขาก็ มาแขวนรูปภาพให้ คือได้รูปภาพมาใหม่เนาะก็เลยปรับปรุงร้านตัวเองให้ใหม่ขึ้น คือช่วงนี้ยังไงยังไงร้านเราก็ปิดเนาะเราก็เลยคิดว่า ออกมาทำร้านปรับปรุงร้านตัวเองให้สวยขึ้น ก็อะไรที่ดีก็ทำเนาะเพื่อลูกค้าของเราอะไรที่เราคิดว่า อยู่ที่นี่อ่ะสร้างรายได้อะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำงาน1 ชั่วโมงก็ประมาณ11 ยูโร10 ยูโรสมมุตินะคะ คือค่าแรงขั้นต่ำที่นี่ก็ประมาณ10 ยูโรนะคะกะเอางั้น แล้วถ้าเกิด10 ยูโรเนี่ย ประเทศไทยเราเป็นเงินเท่าไหร่350 บาทต่อ1 ชั่วโมง เราก็เลยคิดว่าการทำงานน่ะ ถ้าเราทำเองได้ก็ทำไปเถอะค่ะไม่ต้องไปจ้างใครเขา เพราะว่าค่าแรงที่เนี่ยแพงนะคะ ก็ต่างประเทศถึงไปลงทุนที่เอเชียเยอะมากที่ประเทศไทยเยอะมาก หรือว่าที่เวียดนามกัมพูชา อะไรเงี้ยค่ะก็เยอะมากก็เลย อะไรที่เราประหยัดก็ประหยัดเนาะจะไปจ้างเขาก็ไม่ได้ คนที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำอะไรเป็นหลายๆอย่างทำเป็นเกือบทุกอย่างเลยนะคะ คนที่ มีพื้นฐานจากครอบครัวนะคะ แต่บางคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยก็มีเยอะค่ะ มีเยอะ พอทำไม่เป็นเขาก็ต้องจ้างเนาะเพราะรายได้ที่มีมาจ้างเขาหมดมันก็ไม่ไหวนะคะแอดมินก็เลยแบบทำเองก็สนุกดีบางทีเราก็ช่วยช่างจับโน่นจับนี่เนาะไม่ต้องมาจ้างคนเยอะนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้น็อตชื่ออะไรเป็นภาษาดอยช์ภาษาเยอรมันนะคะ อันนั้นเขาเรียกอะไรน็อตก็เรียกอะไรดื้อเบอร์มันคืออะไร ซึ่งตอนที่ แอดมินอยู่ประเทศไทยก็ไม่เคยสัมผัสตรงนี้เนาะเราก็ อยู่ในเมืองแล้วก็เรียนอย่างเดียวงานช่างเราไม่เป็นเลยนะคะ ถึงจะเป็นงานช่างแต่บ้านเราก็จ้างเขามันก็ คือเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสเลยนะคะ งานก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบ ได้รู้จักตัวนี้มากขึ้น มันก็เป็นผลดีสำหรับเรานะคะ อะไรที่เราไม่เคยรู้ก็เรียนรู้ไป นะคะ วันนี้อากาศที่เยอรมันก็ฝนตกนะคะ ก็ประมาณ 4-5 องศา ก็หนาวมากค่ะ หนาวมาก ถึงไม่ติดลบแต่ก็หนาว เพราะว่ามันเป็นฝนลื่นนะคะ ถนนลื่น ก็โควิดประกาศล็อกดาวน์ต่อนะคะ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งทำงานเป็นกิจลักษณะ เราก็เลยเนาะ เมาส์มอยกันได้นะคะ คือมานั่งคุยกันได้ ใครมีอะไรสงสัยแลกเปลี่ยนชีวิตคนไทยในเยอรมนี จัดการเขียนมาได้เลยค่ะ มาทักมาทายมาสอบถามมาคุยกันได้ เพราะว่าอะไรที่แอดมินจะเล่าให้ฟังได้ก็จะเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ ก็คืออย่างเช่นตอนที่มาอยู่ที่นี่ตอนแรกเลยนะคะ ก็ เคยมาเที่ยวก่อนเนาะ ตอนนั้นยังเรียนอยู่เคยมาเที่ยวก่อน เรียนอยู่ปวช ปีหนึ่งจบแล้วก็โรงเรียนปิดเทอมก็เลย ขออนุญาตน้ามาเที่ยวเขาก็เชิญมานะคะ มาอยู่ได้2 เดือนครึ่งหลังจากนั้นก็กลับบ้านก็ไปเรียนต่อนะคะ ก็ มาตัดสินใจอีกทีคือทำงานเสร็จ เรียนจบปวสนะคะ แล้วที่ประเทศไทยตอนนั้นเศรษฐกิจฟองสบู่เนาะ ก็หางานก็ยากมาหางานถึงที่ชลบุรีนะคะพอดีมีบ้านญาติอยู่ที่นั่นก็หางานยากมาก ที่ไหนๆเขาก็ปิดเพราะว่า มันฟองสบู่เนาะเขาก็ธุรกิจแย่ตอนนั้นนะคะ คือจบช่วงตรงช่วงที่ธุรกิจแย่ ก็เลยไปทำงานที่นั่น ได้2-3 ปี เสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจมาอยู่ต่างประเทศ เพราะว่า ญาติก็ชวนมาอยู่ด้วยกันไหมเห็นเราโสดนะคะ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจมา เพราะว่าการที่เราได้มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ค่าใช้จ่ายรายได้มันแตกต่างกันมากนะคะ การครองชีพก็แตกต่างกัน ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ได้2 เดือน 3 เดือนนะคะ ก็มาเรียนรู้จักผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง เราเองก็พร้อมที่จะแต่งงานตอนนั้นนะเนาะก็อายุ28แล้วแหละ ก็เลยมาหาแฟนที่เยอรมัน โดยการเขียนจดหมาย ค่ะ ประกาศหาในหนังสือพิมพ์นี่แหละค่ะ เขียนจดหมายก็ มีผู้ชายเขียนจดหมายไปอยู่หลายฉบับเหมือนกัน แต่เราก็เลือกผู้ชายคนหนึ่งที่เราเลือกแต่งงานด้วย เพราะว่าเขาก็ยังหนุ่มอยู่หน้าตาดีหน้าที่การงานก็มั่นคงอะไรเงี้ย แต่เขาก็พร้อมที่จะดูแลเรา แอดมินก็เลยตัดสินใจทำเอกสารทำเรื่องแต่งงานนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้กับเขาได้2-3 อาทิตย์ก่อนเดินทางกลับเมืองไทย ก็เสร็จแล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทย ก็ไปทำเอกสารเรื่องแต่งงานก็ใช้เวลาอยู่นะคะ อย่างน้อยจะต้องอยู่ที่นั่นให้ถึง3 เดือนอะไรเงี้ยเนาะทำเอกสารโน่นนี่นั่นเสร็จ ก็เลยกลับมาที่นี่เมื่อเดือน ธันวาก็ยื่นเอกสารแต่งงานกันเลยค่ะ ก็ถือว่าตอนนั้นน่ะมาอยู่ง่ายหน่อยก็คือมาหาแฟนแต่งงานโดยที่ไม่ต้องเรียนภาษาRI ก่อนนะคะไม่ต้องสอบที่ประเทศไทยผ่าน ก็มาเรียนที่นี่ได้ ตอนนั้นกฎหมายยังไม่บังคับนะคะ เมื่อ ตอนปี 2000 นะคะ ก็กฎหมายยังไม่บังคับก็เลยทำกันได้ ก็ ชีวิตก็อยู่ดีมีความสุขนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกัน เพราะว่า แอดมินพูดภาษาดอยช์ได้ไม่เยอะนะคะ ก็ไปเรียนแค่ 6 เดือนแล้วก็ทำงานเลย ก็มาเริ่มทำงานที่ Altenheim Haus Rinnengrün นะคะก็ทำความสะอาดกันมาอยู่ใหม่ๆ ภาษาไม่ได้ใช่เราไปทำอะไรเนาะ ก็ไปทำความสะอาดชีวิตก็ไม่ลำบากนะคะ แต่ว่าอาชีพอะเราไม่คุ้นเคย คือการเราไปทำความสะอาดบ้านพักคนชราเนาะ ก็บ้านพักคนชราที่ดิฉันไปทำก็เป็นงานที่คนเยอรมันเขาก็ทำกันนะแม่บ้านก็คือบางคนมีลูกเล็กส่งลูกไปโรงเรียนตอน 7:30แล้วก็เข้างาน 8 โมงหลังจากนั้น 11 โมงก็มารับลูกที่โรงเรียนอนุบาลนะคะเด็กอนุบาลจะเข้าโรงเรียนประมาณ 7:30เลิกเรียนก็ประมาณ 5 โมง 5 โมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ไปรับกลับบ้าน ก็อย่างนั้นก็ดิฉันก็ได้ทำงานร่วมกับคนเยอรมันก็ ค่าแรงคือเป็นงานแค่แม่บ้านแค่ครึ่งวัน หลังจากนั้นก็ต้องอยู่บ้านนะคะ ก็แค่นั้นเอง ก็เป็นประสบการณ์อยู่มา 6 ปีค่ะ ก็นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดมินจะมาเล่าให้ฟังใหม่กับชีวิตของแอดมินที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มันมีหลายแบบ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ